สวัสดีครับ วันนี้พบกับ การเรียน ทบทวนนะครับ เกี่ยวกับการลบจำนวนเต็มด้วยวิธีการเขียนการลบในรูปของการบวกนะครับ การลบจำนวนเต็มเนี่ยค่อนข้าง อาจจะไม่ถนัดสำหรับบางคนนะครับ ดังนั้นถ้าเราฝึกซ้อมการบวกอย่าง คล่องแคล่วแล้วเนี่ยเราสามารถใช้วิธีนี้ช่วยในการลบจำนวนเต็มได้นะครับ วิธีการก็คือเราจะเปลี่ยนการลบเป็นการบวกนะครับ แต่ว่าไม่ใช่เปลี่ยนเฉยๆนะครับ ต้องแม่นกติกาด้วยนะครับ วิธีการก็คือตัวตั้งลบตัวลบนะครับ เราจะเปลี่ยน ตัวตั้งเนี่ยไม่เปลี่ยนเขียนเหมือนเดิมเลย เป็นจำนวนเต็มอะไรก็เขียนแบบนั้นเลยนะครับ แล้วก็ถัดไป การลบนะครับ เปลี่ยนเป็นการบวก บวกด้วยจำนวนตรงข้ามของตัวลบ ตัวลบเป็นอะไรก็ตามเนี่ยเปลี่ยนเป็นตรงข้ามนะครับ ก็ต้องฝึกบ่อยๆ เพราะว่ามันจะมีการทับซ้อนระหว่างเครื่องหมายลบกับจำนวนเต็มลบที่อาจจะทำให้งงนะครับ โอเค ข้อที่หนึ่งนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ สิบสามลบสิบหกได้เท่าไหร่ สมมุติว่าเราจะไม่ลบนะครับ อ่า วิธีทำอ่าลอกโจทย์มาก่อนนะครับ คราวนี้เราจะทำแล้วนะครับ อ่า วิธีการตัวตั้งเหมือนเดิม ตัวตั้งเป็นเลขสิบสามนะครับ เขียนสิบสามเหมือนเดิมเป๊ะเลย เปลี่ยนเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวก เมื่อเปลี่ยนเครื่องหมายลบเนี่ยใช้ลบไปแล้วใช่ไหมครับ มันก็เหลือสิบหกตัวเดียว สิบหกนั่นแหละเป็นตัวลบ ตัวตรงข้ามของตัวลบ ตัวตรงข้ามของเลขสิบหกก็คือติดลบสิบหกนั่นเอง เสร็จแล้วก็จะกลายเป็นการบวก นักเรียนก็ใช้เซนส์ในการทำของการบวกไปได้เลยนะครับ สิบสามบวกลบสิบหกนะครับ อ่า บวกมีสิบสาม ลบมีสิบหก ลบมากกว่าลบชนะตอบติดลบสามนะครับ อ่า เป็นคำตอบของการลบข้อนี้นะครับ เป็นการลบโดยใช้การบวกช่วย ตัวอย่างที่สองครับ ศูนย์ลบด้วยลบเจ็ดสิบสี่นะครับ วิธีทำลอกโจทย์ลงมาก่อน ตัวตั้งคงเดิม ตัวตั้งเป็นเลขศูนย์ เขียนเลขศูนย์เหมือนเดิม เปลี่ยนเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวก เปลี่ยนเครื่องหมายลบตัวหน้าไปแล้วครับ ฉะนั้นตัวลบก็คือลบเจ็ดสิบสี่ จำนวนตรงข้ามของลบเจ็ดสิบสี่ก็คือบวกเจ็ดสิบสี่ แล้วก็ทำวิธีบวกปกตินะครับ ศูนย์บวกเจ็ดสิบสี่ได้เจ็ดสิบสี่ ก็เป็นคำตอบของข้อนี้ ตัวอย่างที่สาม ลบยี่สิบ ลบอีกยี่สิบนะครับ วิธีทำลอกโจทย์ลงมาก่อน ตัวหน้า เป็นอะไรลอกมาเลยครับผมอ่าตัวหน้าเป็นลบยี่สิบใช่ไหมครับลอกมาเลยเปลี่ยนเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวกเราเปลี่ยนเครื่องหมายลบไปแล้วครับฉะนั้นตัวลบคือยี่สิบเปล่าๆครับผม จำนวนตรงข้ามของยี่สิบก็คือลบยี่สิบครับก็จะกลายเป็นโจทย์การบวกติดลบยี่สิบรวมกับติดลบอีกยี่สิบก็จะเป็นติดลบที่เยอะๆขึ้นก็คือติดลบสี่สิบนะครับเป็นคำตอบสำหรับข้อนี้ ตัวอย่างที่สี่ตัวอย่างสุดท้ายนะครับติดลบสิบแปดลบด้วยลบสามสิบหกนะครับวิธีทำลอกโจทย์ลงมาก่อนนะครับดูตัวตั้งตัวหน้านะครับคือลบสิบแปดลอกลงมาเลยไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับเครื่องหมายลบเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบตัวหน้าเปลี่ยนไปแล้วครับฉะนั้นตัวหลังนั่นคือตัวลบนั่นเองตัวลบคือลบสามสิบหกจำนวนตรงข้ามของลบสามสิบหกคือสามสิบหกนะครับคราวนี้เราก็เปลี่ยนไปทำวิธีการบวกสบายๆได้นะครับมีลบอยู่สิบแปดกับมีบวกอยู่สามสิบหกบวกชนะนะครับแต่ว่าถูกหักล้างกันไป คำตอบก็จะเป็นสิบแปด โอเคนะครับ หวังว่าเราจะ ซักซ้อมวิธีนี้จนคุ้นเคยนะครับแล้ว ครั้งหน้าครูจะเสนอวิธีใหม่มาให้เราดูนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ